Toyota CHR นะครับคันนี้ติดชุดกล่องของ ketsu นะครับผมเป็นตัว M1 สีดำนะครับผมแต่ดูตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวกล่องนะครับผมข้างบนจะเป็นสีดำเงานะครับ แต่เป็นลายผิวลูกกอล์ฟนะครับผม ลายเหมือนตัว Kevlar นะครับ ตัวกล่องนะครับผมตัวนี้เป็นทรง aero นะครับผม ไม่สูงมากนะครับ สามารถขับขี่เข้าตึกได้นะครับ เข้าอาคารจอดรถได้นะครับ ความสูงไม่เกิน1.90 เมตรนะครับผม ตัวกล่อง M1 นะครับ ตัวนี้ติดตั้งเองได้ถอดเองได้มีชุดกุญแจล็อกการขโมยนะครับผม นี่จะเป็นตัวชุดล็อกนะครับ สามารถเปิดปิดกล่องได้สองฝั่งนะครับผม ตัวกล่องสามารถติดตั้งได้กับทุกคานนะครับ โอเคครับสำหรับ Toyota CHR นะครับผมติดตัวกล่อง ketsu M1 สีดำนะครับ